นักข่าวพลเมืองช่วงนี้ไปดูหลักสูตรการเรียนการสอนในขณะนี้ มีแนวคิดพยายามจะทำให้สอดคล้องตามความต้องการของผู้เรียนนะคะ แต่เมื่อดูกระบวนการออกแบบหลักสูตรนั้นก็ยังมีหน่วยงานจากหลายๆหน่วยงานที่มาช่วยออกแบบหลักสูตร และมีผู้ใหญ่เป็นหลักไม่ใช่นักเรียน ซึ่งได้รับผลกระทบโดยตรงค่ะ ขณะที่วันนี้ก็มีเยาวชนในฐานะที่เป็นผู้เรียนกลุ่มหนึ่ง ได้ลุกขึ้นมาแสดงความเห็นและออกแบบการเรียนการสอนด้วยตัวเอง ติดตามจากรายงานของนักข่าวพลเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ
แต่แต่ผมแค่แค่กำลังรู้สึกว่าโอเน็ตเนี่ยมันเป็นการจำกัดความชอบนักเรียนที่เราชอบมันมากแต่ไม่ได้แปลว่าเราจะเก่ง
การปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สอง ช่วงระหว่างปี พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สาระสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ การส่งเสริมให้เกิดกระบวนการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ซึ่งถือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับระบบการศึกษาอย่างแท้จริง โดยในช่วงปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เยาวชนจากภูมิภาคต่างๆของไทยได้ลุกขึ้นมาสะท้อนปัญหา และหาทางออกให้กับอนาคตการศึกษา ในงานเวทีพลังเด็กเยาวชน พลังเปลี่ยนการเรียนรู้ใหม่ในสังคม ซึ่งจัดโดยสำนักปฏิรูป สถาบันรามจิตติ และสถาบันอาสมศิลป์
กลุ่มที่มาเนี่ยเราแบ่งเป็นหกกลุ่ม มามีกลุ่มเด็กมัธยม และกลุ่มเด็กมหาลัยสองกลุ่มนี้แม้จะเป็นเด็กในระบบเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์ด้วยรูปแบบระบบการศึกษาเนี่ยจะทำให้แนวความคิดของสองกลุ่มนี้ต่างกันแล้วก็มีกลุ่มอาชีวะ กลุ่มการศึกษาทางเลือกแล้วก็กลุ่มเด็กห่างไกลจากโอกาสอย่างเช่นกลุ่มชนเผ่ากลุ่มเด็กไร้สัญชาติหรือกลุ่มคนห่างไกลชายขอบและก็กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มเด็กที่หลุดจากระบบ
การระดมความคิดเห็นของเยาวชนด้วยวงสนทนากลุ่ม ทำให้เห็นข้อดีและสิ่งที่ควรปรับปรุงของระบบการศึกษา ซึ่งหนึ่งในประเด็นสำคัญที่เยาวชนสะท้อนออกมาก็คือ ระบบการศึกษาควรคำนึงถึงความแตกต่างหลากหลายของนักเรียนแต่ละกลุ่ม และเป็นการศึกษาที่ตอบโจทย์ของชุมชน
เราจะให้ภาครัฐเป็นคนจัดการศึกษาอย่างเดียวไม่ได้ครับ ชุมชนจะต้องลุกขึ้นมาจัดการศึกษาในบริบทของท้องถิ่น ในบริบทของความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นนั้นด้วย ก็คือว่ารัฐเนี่ยนะครับ จัดโรงเรียนปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าโรงเรียนกับชุมชนเนี่ยต้องมาจับมือกันเดินคู่ในการจัดการศึกษาไปคู่ขนานกัน
เขาอยากได้หลักสูตร การจัดการเรียนการสอนที่เน้นการปฏิบัติสร้างวิชาชีพให้เขาได้ฝึกอาชีพของเขาได้นะ เขาอยากเห็น การวัดประเมินผลที่ไม่ได้มุ่งการแข่งขัน ไม่ได้มุ่งแต่ท่องจำแต่มุ่งการพัฒนาพวกเขา ที่สอดคล้องกับสภาพของเขาจริงๆเขาอยากเห็นครูที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเรียน มี การเปิดใจกว้างรับฟังความเห็นของเขา
เราจะร่วมกับที่ประชุมเวทีอีกห้าเวทีของสำนักปฏิรูปนะครับที่จะจัดขึ้นและยื่นข้อเสนอนี้ให้กับ เวทีสมัชชาปฏิรูปที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
มีข้อเสนอมากมายที่เยาวชนเหล่านี้ต้องการส่งต่อไปถึงผู้ใหญ่ อาทิ ข้อเสนอต่อโครงสร้างและนโยบายการศึกษา ที่ควรมุ่งการสร้างสำนึกท้องถิ่นและยอมรับความหลากหลาย ในขณะที่โครงสร้างหลักสูตรนั้น น่าจะปรับปรุงให้นำไปสู่การค้นพบเส้นทางอาชีพของนักเรียนแต่ละกลุ่ม และเป็นหลักสูตรที่ตอบโจทย์ความเป็นท้องถิ่น ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ถือเป็นแนวทางสำคัญที่จะทำให้เกิดการปฏิรูปการศึกษาของไทยได้อย่างแท้จริง นักข่าวพลเมือง กรุงเทพมหานคร รายงาน